โอ้ธรรมชาติมาก โอ้ย สุดๆเลย
สุด
เมื่อกี้ไปอะไรนะไปบ้านสวนแม่หน่องมาแล้วแล้วก็เราวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นตำบลท่าพระถนนมิตรภาพนะครับ
ๆใช่
FC บางคนแบบว่าเมื่อกี้โทรมาหลายคนอยู่โทรหาพี่หนุ่มมาละ
ตรงข้ามกับอะไร
อันนี้ถนนใหญ่ ตรงข้ามกับที่นี่
นี่ไงรพสตอะไรนะ
เราพอสตอยว่าอะไร
โรงพยาบาล
อนามัย
ตำบล
อนามัยไหมนั่น
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
คืออนามัยบอ
อันมันเปลี่ยนชื่อเฉยๆอันเดียวกันนั่นแหละ
อนามัย
เอออันนั้นไม่หนองบัวดีหมีครับ
ตอนนี้ก็มาเปิดอีกที่หนึ่งสำหรับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าแบบผู้อพยพที่แบบว่า มาขอนแก่นแล้วไม่มีที่อยู่นะครับผมแบบว่า ทางโน้นสมมติว่ามันเต็มเนาะถ้าเกิดเหตุการณ์มันดีขึ้นก็ดีไปถ้าเกิดไม่ดีขึ้นก็เลยเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้รองรับ FC กับพี่น้องประชาชนบ้านเฮา ของนี่ ก็สามารถมานอนได้พี่น้องตึกสามชั้นห้องน้ำห้องนอนมีเบิด ห้องน้ำห้องนอนมีนะครับ ห้องน้ำห้องนอนมี มุกกี้ไปอีกที่หนึ่งมาฝั่งนั้นฝั่งเขาเรียกฝั่งอะไร ฝั่งอุดรบ่
แมน
ฝั่งทางเนี่ยเหมือนมันเป็นเป็นวงกลมอย่างนี้แหมไปเมื่อกี้
บ้านเอียงวะนี่
บ้าน
ไกลมากเลย
แม่น้องไหนอ่ะ
ถ้ายืนยิ้มอยู่หัน
แม่น้องยืนยิ้มตลอดเวลาแม่มา
ทางนี้จ้าสวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ
ไม่มีแอร์ด้วยหรอ
มีแอร์ด้วย
แม่มายืนยิ้มอะไรอยู่นี่
แอร์ตัวใหญ่
อันนี้ บางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
กว้างมาก
อันนี้ประธานเกียรติได้ว่าเห็นเบื้องกาวว่าถ้าว่าเหตุการณ์มันไม่ดีก็จะดีแบบ FC กันแบบมาก
อยากมาก
สองสามครอบครัวสี่ครอบครัวก็มาได้พักพิงชั่วคราวอันนี้เป็นห้องห้องห้องโถงแม่เนาะ
ห้องโถงค่ะ
โอ้ยเชียนออกล่าเอาดิกวางทางได้นี่
ลากออก นอนไปแบบเยอะเลย
โอ้ยเป็นร้อย
ถ้าคนก็มีห้องน้ำทุกทุกสาม
ฝั่งนี้ก็ใช่ไหมใช่ไหมนี่
อันนี้ก็ใช่แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาด
เดี๋ยวเมียนข้าวเดียวพี่น้องเมียนข้าวเดียว
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน
เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บเดียวเช็ดถูแป๊บเดียวใหญ่กว้างมาก
อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างบน
คุณ
ก็เป็นห้องน้ำข้างหน้า
มีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำด้วย
ค่ะอันนี้ก็เป็นหลังบ้านก็ทำไว้ให้อย่างดี
มีคงมีครัวมีอะไรเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ทำครัวหลังบ้านได้พอดีแม่หน่องจะกลัวโจร
มีครัวด้วยเออ
ค่ะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นไปเลย
ไปไปเพชร
บุกเบิก
บุกเบิก ผู้บุกเบิก
รุ่นบุกเบิก อันนี้ก็กว้างพี่น้องอันนี้ก็กว้างนะครับ กว้าง อันนี้ห้องเก็บของ
ห้องนอนก็ได้นะนี่
เป็นห้องนอนได้
อ๋อเป็นห้องนอนก็ได้
ดี ก็กว้างใหญ่อยู่
กว่าข้อเดียวถูบุ้มบัมบุ้มบัม
อดีต
ห้องน้ำก็มีนะครับ ห้องน้ำก็มี เขาเขาจะเห็นยังมันร่างตา
ข้างนั่งไปแย่แห้ง
ช้า
มีห้องน้ำผู้ชาย
อันนี้ก็นอนเป็น
นอนไหนกว่าเลย
นอนเลย
เยอะ
พักพิงชั่วคราวโครงการเจริญ
แล้วก็ไปซื้อบ้าน
ทำคอนโดแล้วไปซื้อ
มาพักที่ตรงนี้แล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่เจริญนะครับ
ไม่อยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> พักขาคือเมื่อย
อันนี้ก็หนึ่งห้องกัน อันนี้ก็หนึ่งห้องนะครับ อยู่ได้พ่อแม่ลูก
ด้านหน้าก็มี
แต่ว่าถ้าคุณยายคุณยายคุณตาก็นอนข้างล่างนะเออ
ห้องนอนข้างล่าง
ใช่
อันนี้ห้องนอนด้านล่าง
เปิดเปิดแฟลชใช่ไหม นี่ก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวให้ท่านมาเช็คไฟ เป็นห้องนอน
บ้านนี่ห้องห้องไงตัวนี้
ห้องไง
ห้องใหญ่
พอกันกับไก่
ห้องใหญ่อยู่ได้นะครับ โทรหาพี่หนุ่มเด้อ ถ้าจำเป็นต้องอยู่หรือว่าไม่มีงบไปเช่าโรงแรมแบบโอ้ยราคาถูกกว่าห้องสินะโทรหาพี่หนุ่มแค่หมูเลย โทรหาพี่พี่ไม่หน่องก็ได้มั้งแต่ไม่หน่องก็ได้บ้าง
โทรหาพี่หนุ่มนั่นแหละแต่ว่าพี่หนุ่มสั่งมา
ถูกต้องแล้ว รับเป็นเคสเด้อรับเป็นเคสไปรับทั่วไปพี่น้องต้องมาจากหมอประสบภัยเอเรียเพื่อนมึงหมดตีมากเลย
ต้องต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมาว่าเขาเป็นคนลูกบ้านในบ้านนี้เวลาเป็นอะไรมามันจะได้
ใช่
รู้ว่าเป็น ผู้ประสบภัยจริงไง
ใช่
ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมา
ผู้ใหญ่บ้านคือ
ผู้ใหญ่บ้านของบ้านหมู่บ้านของไง
อ๋อจากนู่น
แต่ไม่เป็นการคัดคน
เอาใบโชว์มา
ใช่ว่าผู้ใหญ่บ้านรับรองว่าเป็นลูกบ้านจริง
เออ เป็น เป็นคนจากพื้นที่จริง
ใช่เป็นคนจากพื้นที่จริงรายนี้รายนี้
อืม
ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองมา
หรือไม่ก็ถ่ายรูปมาเอกสารมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเกือบดำแล้วไง เดี๋ยวรู้กัน
อันนี้มันทำความสะอาดแป๊บเดียว มันทำความสะอาดแป๊บเดียวถ้าคนจะมาอยู่ตรงนี้ก็ให้เขาติดต่อที่หลุดเข้ามา
โทรหาพี่หนุ่มเลยเด้อ
แย่นี่
สวยๆคือเขาเลี้ยงกันนี่เนาะ
แอร์ใหญ่มาก เย็นเย็นมากเลย
นอนของกันนี่
กองไอ้เนี่ยก็คือเป็นมันสูง น้องบนน้ำพี่แบบพี่เลี้ยงอะไรเท่านั้น
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ตึกโตเกียวนะคะ
น้องบนน้ำพี่แบบพี่ไหม
ไม่ไม่ได้
นี่แม่แม่ยกไม่หน่อง
จุจุ
ไม่มีนะนี่ล่ะนี่แหละว่ามีหนักกับสาวผู้นี่ล่ะจ้า
อันนี้ไม่ใช่ตึกโตเกียวนะครับอธิบายก่อน
ไม่ใช่ตึกโตเกียวอันนี้เป็นตึกของ อ่าเป็น
อันนี้เป็นของแม่
เป็นของแม่นองแต่ว่ามันเป็นที่ขายของเดิมเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาเนาะ
ใช่
สองคูหาใหญ่สามชั้นเออสามชั้นสองคูหากว้างมาก
มีห้องน้ำผู้ชาย อันนี้เป็นแอร์นี่นอนตรงนี้เนี่ยได้เยอะเลยนะ
มีห้องน้ำผู้ชาย รอรอรอเนาะ เอาละพี่น้องผู้ใดอยากอะไรมากกับโทรมาหาเป็นเพลงนุ่มโลดเป็นเครียดเป็นเครียดไปแล้วก็ให้พยาบาลรอบรับบ้านโอพีโอมาอย่างนี้เนาะ
ใช่ ให้ผู้ใหญ่บ้านรับรองมา
เซ็นมาว่าเป็น
เป็นมาว่าเป็นลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบจริง
บ้านหลังนี้ ถูกต้องครับ โอเคนะครับรายงานข่าวคนโน้นหน่อย
สองพันหก
รายงานข่าววันนี้นะครับผมอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆนะครับแล้วคืนนี้เจอกันกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับ